มาจ้ามาจ้าท่านผู้ชมทุกท่านคะวันนี้วันหยุดไปไหนกันหรือเปล่าคะวันนี้จะชวนมาย่างกุ้งนะคะไม่ใช่ย่างกุ้งที่แปลว่าไปประเทศพม่านะคะย่างกุ้งกินนี้ล่ะค่ะวันนี้ได้กุ้งมานะคะ1กิโลค่ะแบ่งออกมา5ตัวนะคะซึ่ง5ตัวนี้ดิฉันก็กินคนเดียวไม่ไหวแล้วค่ะตัวใหญ่มากค่ะวันนี้ว่าจะเอามาย่างนะคะแล้วก็จะโรยด้วยชีสค่ะก็ไม่รู้นะคะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะชีสที่ดิฉันมีก็คือชีสที่อยู่ในบ้านนี่แหละค่ะเอามาหั่นนะคะแล้วก็โรยบนตัวกุ้งเลยค่ะก็บอกเลยนะคะว่าตอนที่ย่างไปนะคะโอ้ยดิฉันหิวข้าวค่ะแล้วก็บอกเลยค่ะว่าหอมมากๆเลยนะคะย่างไปค่ะให้ชีสเขาละลายเข้ากันนะคะโอ้ยจะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ก็ร้อนจริงๆค่ะท่านผู้ชมคะแดดก็ร้อนด้วยนะคะแล้วก็กุ้งก็หอมด้วยค่ะนี่ค่ะเมื่อชีสละลายแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ชีสเยิ้มๆรวมกับเนื้อกุ้งบอกเลยค่ะว่าหอมมากค่ะถึงเวลาที่ดิฉันจะต้องชิมแล้วค่ะเมนูวันหยุดนะคะใครไม่รู้จะกินอะไรนะคะก็ลองเอากุ้งนะคะไปย่างกันดูก็เพลินไปอีกแบบนะคะโอ้ยกินได้แบบฟินมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะร้อนๆแบบนี้กินกุ้งเผาร้อนๆจังเข้ากันเหลือเกินค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ้ยเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตไปเอาไวน์มา1แก้วนะคะ